สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะมาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ทุกคน แนวทางที่ให้ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งหรือว่าทุกรอบนะคะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มา อันนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนนะ แนวทางคือเยอะมากนะ อ่านี่อันนี้ดีกว่า อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน อันนี้ก่อนนะคะ ดูให้ดีนะ เมื่อวานเนาะ เมื่อวานลาวเอ็กต้าใช่ไหม ลาวเอ็กต้ากับ ลาวทีวี แล้วก็นอยสตาร์นะคะ เมื่อวานได้อะไรบ้าง อ่า ได้ ได้สองนะทุกคน ได้สอง ได้สองสอง แล้วก็ได้ หกเจ็ดนะคะ แล้วก็ได้ อะไรวะ <laughs> จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้ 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 โอ้ ไม่มี เท่านั้นนะฮะ อืม อ่า สำหรับลาวเอ็กต้านะฮะ นอย ลาวทีวี แล้วก็นอยสตาร์นะทุกคน ดูให้ดีนะจ๊ะ วันนี้ก็ไปแบบนี้เลยค่ะ ตัวเด่นทุกคนไม่ต้องไปสนใจ ถ้าไม่สนใจตัวเด่นก็ไม่เป็นไรนะ เด่นสี่ สี่หกแปดนะคะ ทุกคนสำหรับหุ้นวันนี้นะคะ เมื่อวานมันเด่นหนึ่งเก้าเนาะ วันนี้เด่น สี่หกแปดนะ นะ อ่า แบบนั้นแหละ ไปแบบนั้นเลย ไปตามใบเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะ มา ต่อไปก็จะเป็น นินะคะ ใครอยากได้แนวทางไว ชอบแนวทางของเราแล้วก็มีกลุ่มนะทุกคน กลุ่มค่ะ กลุ่มนะคะ นี่นะ อันนี้นิ นะ รอบเช้ารอบบ่าย เมื่อวาน วี พี ได้อะไรบ้างนะ ดูให้ดูให้นะ เมื่อวานได้ อืม ได้ ได้สองเจ็ดเนาะ ได้สองเจ็ด อะไรวะ จำไม่ได้แล้ว รอบบ่ายได้อะไร รอบบ่ายได้อ่ะ ได้สี่เนาะ ได้สี่ สี่ ได้ ได้สี่ สี่บนล่างเลย <sighs> ก็ได้อยู่ แต่ได้ไม่เต็มที่นะ อืม อันนี้คือสำหรับ วี ไอ พี นะทุกคน นี่คือเช้าบ่าย วี ไอ พี วันนี้มาซ่อมให้นะ ซ่อมจริง อันนี้เรื่องจริง แต่ว่า ก็บอกแล้วนะ ถ้าอยาก อยากได้ อยากได้ อ่า อยากได้แนวทางไวก็อยู่ในกลุ่มนะทุกคนนะ ก็คือทุกอย่างก็คืออยู่ในกลุ่มค่ะ
ถ้าว่างเขียนกระดาษมาให้พี่เนอะกับข้าว
ได้ค่ะ
ข้าวมาให้ไข่ห้าบาทด้วย
ได้ ว่างไม่ว่างก็อยู่ในกลุ่มนะทุกคน แต่ว่าในคลิปเนี่ย บางครั้งว่างก็ได้ลงให้ ไม่ว่างก็ไม่ลงให้ ส่วนมากถ้าได้ ถ้าอยู่ที่กับที่ก็ได้ลงให้นะ ปกติเมื่อวานได้อะไรบ้างเนี่ย เมื่อวานโอ้ได้อยู่นะ เมื่อวานอ่ะโอ้ได้ ได้สองเก้าเนาะ เออ ได้ห้าเนาะ ได้ห้า ห้าเก้า ได้สองหกนะ ได้ห้า ได้แปดห้านะคะ แล้วก็ สามหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย อืม หกสองนี่ก็ได้อยู่แล้วนะทุกคน เจ็ดสาม
ครึ่งวันละครึ่งชั่วโมง
ได้อยู่นะคะสำหรับเมื่อวานนะอ่ะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะทุกคนเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ หุ้นเยอะมากลงให้ไม่ไม่หมดนะทุกคนบางทีก็ลงบางทีก็บ่ลงเด้อเออนะคะทุกคน ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคน